อันเป็นภัยต่อประเทศชาติ
ศาสนา และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า จะยอมตายเพื่ออิสรภาพ
จะยอมตายเพื่ออิสรภาพ
และความสงบสุขของชาติ
และความสงบสุขของชาติ
ข้าพเจ้า จะยอมเสียสละทุกอย่างตลอดชีวิต
จะยอมเสียสละทุกอย่างตลอดชีวิต
และเลือดเนื้อในเมื่อชาติต้องการ
และเลือดเนื้อในเมื่อชาติต้องการ
ด้วยอำนาจสัจจะวาจา ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงแคล้วคลาดจากภัยพิบัติ อุปัทวันตรายทั้งปวงในทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ
ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 1 ประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เพื่อนนายทหารนายสิบ น้องๆทหารกองประจำการและผู้ร่วมพิธีทุกท่าน วันนี้นับว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของหน่วยที่มีทหารกองประจำการ ที่ได้รับราชการสนองคุณประเทศชาติมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนจบกำหนดปลดประจำการอย่างภาคภูมิใจ ขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณในความเสียสละที่ทุกคนมีต่อหน่วย ถึงแม้ว่าชีวิตการรับราชการทหารกองประจำการนั้นจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่หน้าที่ที่ทุกคนพึงมีต่อประเทศชาติ ในการป้องกันและรักษาอธิปไตยของชาติ สนองคุณแผ่นดินที่ได้หล่อเลี้ยงเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษยังคงมีอยู่ แต่บทบาทของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป จึงขอให้ทุกคนได้สำนึกและหวงแหนแผ่นดินนี้ไว้สำหรับลูกหลานสืบต่อไป การใช้ชีวิตอยู่นอกค่ายไม่มีกฎระเบียบให้ปฏิบัติ ไม่มีใครบอกว่าถูกหรือผิด สิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตัดสินใจเองทั้งสิ้น ขอให้ทหารทุกนายได้ใช้สติในการดำเนินชีวิต และหากมีข่าวสารใดที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ขอให้ทุกคนแจ้งข่าวสารมาที่หน่วยเพื่อเป็นการป้องปรามและรักษาประเทศชาติร่วมกัน ท้ายที่สุดนี้ ผู้พันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกเราเคารพนับถือ ดวงทิพย์วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตลอดจนพระบารมีอันแผ่ไพศาลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ผู้ร่วมพิธีทุกนาย ตลอดจนครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลานามัยที่สมบูรณ์ พร้อมด้วยจำนวนที่สุขพรชัย และสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ สวัสดี
หน้า ระวัง วิทยาวุธ ยกธง อึ๊บ
เชิญทุกท่านครับ
เรียบ อาวุธ
เชิญประธานเข้าประจำจุดที่พักรับรองนะครับ ต่อไปผู้ควบคุมแถวจะสั่งติดดาบ และหมู่ธงจะเชิญธงชัยกลับเข้าหมู่ธงครับ
กองทหารเกียรติยศ ติดดาบ
ผู้ควบคุมแถวสั่งแสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพล
ออก แสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพล ตรงหน้า ระวัง วิทยาวุธ เรียบ อาวุธ
หลังจากนั้นผู้ควบคุมแถวจะสั่งปลดดาบ
กองทหารเกียรติยศ ปลดดาบ
เชิญทุกท่านนั่งครับ
กองทหารเกียรติยศ
นั่งเลย
แบก
ข้างหลัง
ในพิธี อำลาธงชัยเฉลิมพลเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยขอขอบคุณผู้บัญชาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ปืนจริง
เชิญครับ เดี๋ยว
แต่ไม่มีกระบอก
หลังจากนี้นะครับจะให้น้องๆทหารกองประจำการถ่ายภาพหมู่
ไม่มีลูก
พ่อเห็นไหม
ร่วมกันกับคณะผู้บัญชานะครับแล้วก็จะได้เป็นการโยนหมวกนั่นคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเรา
ฮะ เห็นไหม เห็นไหม
จะได้กลับ มีขั้นตอนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงสักครู่ครับ
พ่อเห็นยัง พ่อเห็นยัง อยู่ด้านหน้าเห็นยังพ่อ
มอบเมล็ดพันธุ์พืชนะครับเมล็ดพันธุ์ผัก
เห็นยังด้านหน้า
จากโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับให้กับ น้องๆทหารกองประจำการที่ปฏิบัติหน้าที่ใน
เจอไหมเจอพี่ฟุกไหม
เจอ
โครงการทหารพันธุ์ดีนะครับโดยท่านผู้บังคับกองพันจะเป็นประธานมอบนะครับ
พ่อลองดูด้าน
<laughs> มองไม่เห็นหรอกเยอะ
อ้วนน้องอ้วนแล้วก็หน้ามีคิ้ว
วัดสาเอาบางลาแสดงแม่บ้านแล้ว กินน้ำโคกเย็นๆโอ้เป็นตาชื่นใจไป เชิญตัวแทนครับที่จะรับมอบเมล็ดพันธุ์ น้องๆทหาร นี่เป็น ผลิตผลที่น้องๆนะครับได้ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับรับราชการก็ อยู่ประจำกับศูนย์โครงการทหารพันธุ์ดีนะครับของหน่วยอยู่บริเวณด้านหลังค่ายนะครับท่านใดบางท่านอาจจะเคยไปแล้วนะครับช่วงนี้หน้าแล้งนะครับปลูกอะไรก็ยากหน่อย
เป็นหน่วยยิงเหรอ ฮะพี่ฟุกไม่เป็นหน่วยยิงเหรอ
นะครับเป็นการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์สำหรับขยาย
พี่ฟุก